ครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ก็มาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้วันอาทิตย์ ที่ 1 ธันวาคม 2567 ครับ วันนี้ก็ได้เวลาใส่ปุ๋ยให้เจ้าทุเรียนนะครับผม ปุ๋ยวันนี้ 2 ตัวเช่นเดิมนะครับ ก็ยิบมันนะครับผม แล้วก็ รอบนี้ใส่ 25-7-7 นะครับผม เคมีนะครับผม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ช่วงเช้า ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ส่วนผมนี่ เป็นหวัดบ่อยนะครับผม เป็นหวัดง่ายนะครับ ผลพวงอาจจะมาจากโควิดด้วยนะครับผม ฉีดวัคซีนนะครับผม ต้นทุเรียนต้นแรกครับ ใบ ฤดูกาลนี้ไม่ค่อยจะสวยครับ เพราะว่า ใบเป็นโรคอยู่นะครับผมครับ ใบจุดสนิมนะครับผม ก็เป็นโรค ยอดไม่ค่อยเดินนะครับผม ยอดไม่เดิน ยังอยู่กับที่เลยนะครับ ความแตกต่างระหว่างแต่ละฤดูกาลไม่เหมือนกันนะครับฤดูฝนจะ ค่อนข้าง ดูแลง่ายนะครับผม ง่าย ใบทุเรียนแตกง่ายนะครับ เพราะว่าได้น้ำฝนได้ไนโตรเจนตลอด แล้วก็ ดินสภาพดินเริ่มจะแข็งตัวนะครับผม เพราะว่าเป็นดินลูกรังนะครับผม ดินเยอะนะครับ กองนี้ครับ โคกนี้ดินค่อนข้างเยอะนะครับ ดินเริ่มจะเซ็ตตัวนะครับผม จับตัวมันแข็ง เริ่มแข็งแล้วนะครับ การจัดการ ตอนแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมใส่อินทรีย์วัตถุใส่หลายๆชั้นอยู่นะครับตรงนี้ แต่ว่าข้างบนดินค่อนข้างเยอะไปหน่อย จะแข็งนะครับ ก็ มาใส่ปุ๋ยกันนะครับผม ใส่ปุ๋ยกันต้นนี้มัน เดี๋ยวจะเปรียบเทียบไปดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้ เมื่อก่อนต้นนี้นำหน้าอีกต้นนะครับ วันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใส่ปุ๋ยเลยครับ ใส่ปุ๋ยครั้งที่ 5 นะครับผม ครั้งที่ 5 แล้วนะครับ ปลูกได้ 5 เดือนแล้วนะครับผม 5 เดือนละ ต้นนี้ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับ อากาศค่อนข้างแรงครับ ครับ โรยๆไปเลยครับ ใส่ให้ ต้น หญ้ารอบๆด้วยนะครับ ผมเอา เปลือกข้าวโพดนะครับผม มากองนะครับ ครับ ยอดไม่ค่อยเดินเดี๋ยวไปอีกต้นนะครับผมอีกต้นหนึ่ง นี่ก็เดี๋ยวก็จะรดน้ำตามอีกรอบครับ ครับสภาพ ใบไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ครับต้นนี้ไปดูอีกต้นครับซึ่งแตกต่างกันนะครับผม ต้นนี้ใบค่อนข้างเขียวดีเพราะว่า มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างเยอะนะครับผมนี่ครับ ดูครับ ครับมีเจ้ากิ้งก่า คอยเป็นอารักขาด้วยนะครับผมยอดนะครับ นี่ครับใบ ต้นนี้กับต้นนี้นะครับ ความแตกต่างท่านคง เห็นนะครับผม ต้นนี้สภาพใบค่อนข้างเขียวดีครับ เดี๋ยวใส่ ปุ๋ยนะครับผม ยิบมัน เดี๋ยวก็จะใช้เคียวเกี่ยวหญ้าลงบ้างนะครับเพราะว่าขึ้นสูงนะครับผมขึ้นสูง สูงจะเทียบต้นทุเรียนนะครับ ใส่รอบๆเลยครับปุ๋ย เดี๋ยวรดน้ำตามก็ลงนะครับ ลุยไปเลย ต้นนี้ เน้นอินทรีย์วัตถุ เยอะนะครับ เป็นตัวเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับผม ระหว่าง อินทรีย์วัตถุเยอะกับ ดินเยอะนะครับผม ครับใบนะครับดูใบครับต้นนี้ครับ เขียวกว่าต้นนั้นชัดเจนนะครับผม ใบก็เป็นโรคบ้างนะครับช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ครับนี่ครับ เป็นราสนิมบ้างนะครับ ไม่เป็นไรครับดูแลกันไป มีซีวัตถุคอยประคองนะครับนี่ครับ ดูครับ เศษอาหารเศษผักอะไรก็ มากอง เลยนะครับผมด้านข้างนะครับผมกองด้านข้างไปเลย ส่วนโคนต้นก็จะมีนี่ครับ เป็นผัก เป็ดน้ำผักวอเตอร์เคสครับที่ปลูกไว้ครับ เพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้าง แล้งนะครับผม ความชื้นในดินมีน้อยครับ ตัวนี้ยอดค่อนข้างไหลดีอยู่ครับ ตัวนี้ดูครับ ความแตกต่างกับต้นนั้นนะครับผม ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็รดน้ำตามนะครับผม ใส่ปุ๋ยรอบๆให้ ต้นผักบุ้งอะไรบ้างด้วยครับผม นี่ขึ้นรอบๆนะครับผม ปุ๋ยก็ไปช่วย ต้นไม้รอบๆได้ด้วย ใส่ไปเลยครับ ครับ ประมาณนี้นะครับผม ใส่ปุ๋ยทุเรียนรอบนี้ ครั้งที่ 5 แล้วครับผม ปลูก มาได้ 5 เดือนแล้วครับ 5 เดือนละ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ดูต้น 1 ปีจะ เป็นอย่างไรนะครับผม จะสูงเยอะไหมนะครับ ต้นนั้นอยู่ตรงนู้นนะครับผม ถึงบ้าน ข้างบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับไปใส่ปุ๋ยทุเรียนรอบนี้ ครั้งที่ 5 นะครับผม ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ